ทางการเมืองลงสมัครไม่ได้แต่แต่งลงได้แต่งเบอร์สาม ถามแต่งว่า ลงผู้แทนคราวนี้ การแข่งขันเป็นยังไง แต่งบอกว่า ลงแล้วนี่ถูกเขาค่อนแคะโจมตี ว่าเป็นโรงแป้งมัน เอาแป้งมันจากเพื่อนบ้านเข้ามา ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนใครมันจะบ้าเอามาถึงนี่ ข้ามชายแดนสารพัดสารพันไม่ใช่นี่เขาทำโรงแป้งมาสิบกว่าปีมีแต่เคียงข้างเกษตรกรมีแต่สร้างงานให้คนท้องถิ่นคนพื้นที่ นี่แต่งแป้งมันครับไม่ใช่มันคือแป้งคนละคนกัน วันนี้มาโคราชนครราชสีมามีทั้งหมดสิบหกเขตคราวที่แล้วเพื่อไทยได้สิบสองเขตคราวนี้ขอไม่มากเติมอีกสี่เขตที่เหลือเป็นสิบหกเขตก็แล้วกัน ได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ แหมผมอยากจะให้กากันเสียบ่ายนี้ พอดูแล้วคึกคักเข้มแข็งมาก วันนี้ พรรคเพื่อไทยมาเต็มทีมชุดใหญ่สสโคราชมากันทั้งทีมเป็นเอกภาพสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้ช่วยหาเสียงก็มาเดี๋ยวศาสตราจารย์ดรยศชนันแคนดิเดตมาสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแคนดิเดตมาใครต่อใครมาขาดคนเดียวทักษิณไม่ได้มา ท่านอยากมาครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยคนสำคัญ แต่มาไม่ได้ เขาเอาไปขัง นี่คือนายกจากการเลือกตั้งที่มีผลงานมากมาย เป็นนายกคนเดียวที่สร้างประชาธิปไตยให้กินได้ที่ทำให้ประชาชนเลือกที่นโยบายและนโยบายเกิดจริงกับชีวิตผู้คน จำสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ไหมครับ จำกองทุนหมู่บ้านได้ไหม ได้กู้หรือยัง ได้ใช้คืนไหม นั่น ทุกที่ ผมถามทุกเวทีก็ได้ยินอย่างเงี้ยทุกเวที พอเรื่องใช้หนี้นี่เสียแตก นายกคนนี้นะครับใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดก่อนกำหนดนายกคนนี้นะครับปราบยาเสพติดเด็ดขาดนายกคนนี้นะครับชนะเลือกตั้งท่วมท้นที่ สุดและเป็นนายกคนนี้เช่นกันที่โดนกระทำทางการเมืองมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย วันนี้นายกทักษิณมาไม่ได้ แต่รู้ว่าเรามาปักธงชัยก็เลยบอกผมให้ชวนพี่น้อง นอกจากปักธงชัยเราชวนกันปักธงเพื่อไทยให้ทั่วนครราชสีมาได้ไหม ทักษิณมาไม่ได้แต่ส่งเลือดเนื้อเชื้อไขลูกชายคนโตมาคารวะพี่น้องคนโคราชพาตองแอชินวัตรมา มากันหมดขอเสียงดังๆ ให้ได้ยินไปถึงสองเพลง เพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ เกิดเหตุอุบัติเหตุร้ายแรงที่สีคิ้ว อย่างที่พี่น้องคงทราบข่าวแล้ว มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง รายบาดเจ็บอีกหลายสิบ พรรคเพื่อไทยทันทีที่ทราบข่าวเลขาธิการพรรคประเสริฐจันทรรวงทองรุดไปดูที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือในฐานะคนพื้นที่ ผมพูดที่เวทีอำเภอสีคิ้ว ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การเมือง ไม่ใช่เรื่องการหาเสียง ไม่เกี่ยวใดๆกับคะแนนในการเลือกตั้ง แต่เป็นเรื่องของคนไทยด้วยกัน เมื่อเกิดเหตุสูญเสียสะเทือนขวัญ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือดูแล มันเป็นแบบนี้ครับ ปรากฏว่าเมื่อกี้ผมนั่งดูข่าวอยู่ในรถ นายกอนุทิน ให้สัมภาษณ์ ท่านจะสั่งการยังไงท่านก็ว่าไปนะครับแต่คำหนึ่งท่านบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่การเมือง ไปดูแล้วกัน ว่านครราชสีมานี่สสพรรคไหนมากที่สุด ว้า มันเกี่ยวอะไรกันคุณอนุทิน เหตุนะมันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นเครนรถไฟความเร็วสูงหล่นลงมาโดนรถไฟโดยสาร ก็เรายืนยันอยู่แล้วว่าไม่ใช่การเมือง ใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ต้องช่วยคนไทยด้วยกัน แล้วช่วยเอาโอกาสแบบนี้ มาแดกดัน มาบอกให้ไปดู ว่าโคราชเนี่ยสสจังหวัดไหนมากที่สุดคุณหมายความว่ายังไง พูดเพื่ออะไร ถูกหวยสีส้มเข้ามาเป็นนายกสองเดือน ทำอะไรบ้างนอกจากคนละครึ่งคนละครึ่งคนละ ครึ่งกับย้ายข้าราชการ ย้ายไปเกือบพันคนย้ายไม่สนใจใครย้ายไม่แคร์สายตาประชาชนแล้วยังพูดจากระแทกแดกดันในเหตุการณ์ความสูญเสียอีกเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องผมชวนคนโคราชเนี่ย เที่ยวนี้ เข้าคูหา กาพรรคเพื่อไทยสองใบยกจังหวัดเขาย้ายข้าราชการพันคนเราเลือกเพื่อไทยให้ได้ที่หนึ่งย้ายนายกสักคนมันจะเป็นไรไหม เอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา เลือกเพื่อไทยล้างหนี้ให้พี่น้องประชาชน เลือกเพื่อไทยค่าไฟไม่เกินสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ เลือกเพื่อไทยปราบยาเสพติดเด็ดขาด เลือกเพื่อไทยให้มากกว่าคนละครึ่งรัฐจ่ายเจ็ดสิบเราจ่ายแค่สามสิบเอาหรือไม่เอา เลือกเพื่อไทยได้หวยเกษียณหวยปกติออกเดือนละสองหนหวยเพื่อไทยออกเดือนละสี่หน ซื้อถูกเอาเงินไปซื้อผิดเงินไม่หายรัฐคืนให้ทุกบาททุกสตางค์ ฝันกันไม่ทันละคราวเนี้ย หวยออกเดือนละสี่หนเลือกเพื่อไทยยังมีอีกหลายนโยบาย และนาทีจากนี้เป็นต้นไป คนที่จะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นแคนดิเดตที่เป็นความหวังของประชาชน ผู้ไม่อยู่ในวังวนของความขัดแย้ง ผู้มีความรู้ความสามารถจากการสัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์และดีเบตมาทุกเวที ให้สิ้นสงสัย เอาให้ชัดกันตั้งแต่ตรงนี้ ถ้าเลือกเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ อาจารย์เชนจะเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อไทยจะเป็นรัฐบาล ประชาชนจะน่าชื่นตาบาน เพื่อไทยเบอร์อะไร เบอร์อะไร นรเศรษฐ์เบอร์อะไร นรเศรษฐ์เบอร์อะไร ณัฐวุฒิเบอร์อะไร ดันรู้ทันอีก พี่น้องที่เคารพครับ นาทีจากนี้ไป ว่าที่นายกรัฐมนตรี แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย เดินมาพบพี่น้องแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ โห่ร้องดังๆให้อาจารย์เชน